สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรพิชาเข็มพันธ์ชื่อเล่นชื่อน้องโอลีฟค่ะ เรียนอยู่ชั้นป .3/6 โรงเรียนอนุบาลยโสธรค่ะ หนูเป็นลูกพ่อแจ็คแม่เอยค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านกลอนให้ยายหมูฟังค่ะ โอ้แม่จ๋าแม่ของลูก จากไปแล้ว ดั่งดวงแก้ว แววมณี สิ้นแสงสี คงเหลือไว้ แต่ความดี ที่เพิ่มพูน ไม่ดับสูญ เหมือนกับร่างที่มอบไป ลูกรักแม่ คิดถึงแม่ ใช่แค่ฝัน ทุกคืนวัน มองดูดาวสะกาวใส เปรียบเหมือนเราแม่และลูก เชื่อมสายใย ใจสู่ใจ ถึงกันมั่น นิรันดร โอลีฟรักยายมากที่สุดเลยค่ะ